มอีกแล้วนะคะวันนี้จะเตรียมผิวนะคะก่อนที่จะไปออกรอบตัวนี้ก็คือ i ไอคอนเฟส e อเซ u m มะคะซึ่งเป็นตัวที่มินใช้อยู่แล้วแล้วก็ตัวนี้ค่ะไอคอนเฟสเอ็กโซครเป็นตัวใหม่ที่เพิ่งออกมามินก็จะมารีวิววิธีการทาอันนี้ก็คือทาจริง เราก็จะเริ่มจากการทาไอคอนเฟสไอเซร่มก่อนซึ่งตัวนี้แห้งไวเกลื่อนง่ายก็คือเนื้อเซรั่มมันเนาะมันก็จะมีความชุ่มชื่นให้กับผิวแล้วก็ล็อกผิวไว้เลยยาวนาน12ชั่วโมงผิวก็จะไม่แห้งเสร็จแล้วเราก็จะมาต่อด้วยตัวใหม่นะคะอันนี้ก็คือไอคอนเฟสเอ็กโซครีมนะคะซึ่งส่วนผสมหลักของเขาเนี่ยก็จะเป็นไข่ของปลาแซลมอนแล้วก็ยังไม่พอนะเราก็มีสาลายทะเลสีชมพมูจากประเทศฝรั่งเศสด้วยนะคะ เนื้อครีมก็จะเป็นอย่างนี้เขาจะมีเนื้อครีมที่ค่อนข้างเข้มข้นมากกว่าเนี่ยอย่างนี้นะะให้ดูแล้วก็อย่าแต้มบนหน้าให้ดูมันไม่เหนียวเนหนอะหนะนะแต่ว่ามันจะแบบให้ความชุ่มชื้น,นยาวนาะนใช้คู่กันเนี่ยก็จะดับเบิลผิวที่ชุ่มชื้นไปเลยตลอดทั้งวันเสร็จแล้วเราค่อยทากันแดดซ้ำเนี่ยแห้งไวมากไม่เหนียวเนหนอะหนะเลยผิวมันก็จะเด้งคือเห็นได้ชัดเลยว่าริ้วรอยเนี่ยแลดูจังลง,ลงแล้วมันใช้คู่กันนะมันก็จะแบบโหผิวฉ่ำผิวฉ่ำวาวมาก สำหรับใครที่สนใจนะคะทั้ง Icon Face Eye Serum ตัวนี้และตัวนี้ Icon Face Exo Cream นะคะก็สามารถติดต่อได้ที่พาร์ทเนอร์ของเราทั่วประเทศไทยนะคะอันนี้น่าสดน้าสดจริงๆะคะ่ะแต่เราก็จะออกเล่ากันแบบนี้แหละเดี๋ยวเติมลิปสติกนิดหน่อยบ๊ายบาย